He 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 he
เดี๋ยวดูเขาจะเดินกันเป็นรถบัสเลย
he
นะครับ FC ของพี่ฟ้าก็ถือว่าไม่แพง
1 2 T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  he he
เดี๋ยวก็ดูว่า
2 2
มาลัย น้ำใจไทยดีจะขนาดไหน
he he 1 2
นะครับ
he
นี่คือ FC ของพี่ฟ้าจาก
T T he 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 1 2
หนูอยากซื้อทะเบียนประมูลอะ
นะครับวันนี้
he he 1 1
กินไก่ เริ่มอิ่มแล้ว
T T he
ได้ไปโอไปตักกิน
he he T T
หนูอยาก ซื้อทะเบียนหนูอยากเปลี่ยนทะเบียนรถทะเบียนประมูล
1 1
หนูอยากเปลี่ยนเป็นเลข23
ปีนี้ก่อน
เพราะว่าตรงกับเลขที่บ้านอะ
T he 1 2 2
ถ้าดีจริงเดี๋ยวปีหน้า
he T he 1 2 2 2 2
ใจถึง
2 he
แต่ราคาน่าจะสูง
he 2 2
วันนี้เป็นวัน
T he he 2
คล้ายวันเกิดของท่านด้วยนะ ท่านประธานก็ผมทราบผมก็ต้องประชาสัมพันธ์
T he he 1 2
ให้กับผู้ใจบุญกุศลที่เดินทางมา
1 1 2 T he he he
เดิน
23เลขตรงกับแม่อ้วนเลยแม่อ้วนใจอ้วน23
he
ทองใช่ไหมเดี๋ยวได้
he
ชมลิเกอา
1 2 2 he he
เชิญจ้ะที่เดินทางมาถึงใหม่ๆเนาะ
T he he
มาทางนี้จ้ะ
พี่ยุ้ยหนูอะเตรียมอันนั้นขึ้นมาบนรถอะ
1 1 2 1
ก่อนที่พี่ยุ้ยจะทักเตือนอีก
ทำสังฆทานที่จะ ติดผ้าป่าลอยฟ้าด้วยแต่
T he T he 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 1 2
เดือนด้วย วันนี้
1 T he he 2 2
เป็นลานบุญที่ทางวัดคณะกรรมการเขาจัดไว้ให้
2 2 he 2 2
นะครับเมื่อมีโอกาสแล้ว
วันนี้ตุ้งเงียบเหงาจังเ
he he
ก็เชื้อเชิญ
ลย
he
เจริญศรัทธานะครับผู้ที่เดินทาง มาในวันนี้เนาะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกัน
1 2 1 T he he he
นะครับสำหรับศรัทธาพี่น้อง FC ของพี่
he he 1 2
ฟ้าด้วย
T T he
เนาะ บอกว่า วันนี้เป็นที่
he he 1 1 1 1 T he he
เขาบอกจะดู ลิเกให้มีความ สุข
he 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 he
ต้องทำบุญก่อน
1 2 1 2
นะ พอทำบุญแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวลิเกมีความสุขมากๆเลยรับรางวัลได้เลยทีนี้
2 2 T he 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 he
รับ
1 1
รอง
1 1 1
ฝนตก แล้วก็จะตีลมให้
he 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 he
อะไรกันครับเนี่ย
he he he
อุ้ยแม่ขอบคุณค่ะ
he
วันนี้ทำบุญ
เมื่อกี้น้องบอกแม่ว่าวันนี้แม่ไม่ต้องตุ้งนะเพราะ
he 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 1
เมื่อวานแม่ตุ้งมา
1 1
แล้ว
T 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 T
แต่ แม่ก็ตุ้งมาให้น้องขอบคุณครับ
T T he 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 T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  he he.